เอวเอว เอวเอว
Day to นิดนึง ไม่รู้ครับเชิญให้ให้ นี่น้องนี่นะครับ ให้น้องนิดนึง
เอ่อ
อวยพรวันเกิดให้หน่อย
ก็ วันเกิดก็ขอให้เตอร์ top form เหมือนอย่างนี้ตลอดไปนะ พี่หวังว่าจะเห็นเตอร์ ชูถ้วยแชมป์ ฤดูกาลนี้
โอเคครับโอเค Happy birthday
เดทู
ทำไมถึงไม่มีเทียน
เออแหมนะ โอ้มุกนี้อะใครจะกินนะ เอาไปกินที่บ้านคนเดียวฮะ
โอเคเนาะ
โอเค ครับผม
ก็ ที่จะพูดเนี่ยโค้ชเปิ้ลพูดไปหมดแล้วคือคิดเหมือนกัน ทุกอย่าง เราสมาธิต้องทุกนาทีต้องไม่ไม่หลุดเลยเก้าสิบนาทีต้องเนี่ยเอาไม่พูดไม่พูดซ้ำแล้วโค้ชเปิ้ลพูดก็ตามนั้นนะครับ แต่สิ่งที่เห็นวันเนี้ย วันนี้เรามุ่งมั่นมากชอบมากเลยวันนี้เกมเกมทุกคนมุ่งมั่นแต่เราเรามีหลุดบางจังหวะแค่นั้นเอง แต่ขอให้รักษาเนี่ยถ้าเราเล่นลักษณะอย่างเงี้ย เจอใครเราก็บี้จะเจออ่อนเจอแข็งเราเล่นแบบแบบเนี้ย แน่นอน นัดหน้าก็จบแล้วผมว่านะครับ ก็ขอบคุณมากไม่เป็นไรเอาใหม่นัดหน้านะครับ แล้วก็ ไม่เอ่อวันนี้วันเกิดใช่ไหม ไม่ได้จ่ายอาชีพก็จ่ายวันเกิดแล้วกันอ้าวกัปตัน กัปตัน เดี๋ยวรู้สึกจะมีใครเลยมาแล้ว ไอ้เกิดเพิ่งเกิด <laughs> วันที่ยี่สิบเอ็ดใครครับใครครับอ๋อ อ่าโฟนโฟนใช่ใช่แล้วโฟน ครับ
รีบเลยรีบเลย
เอายี่สิบเจ็ดอ่าจ่ายล่วงหน้าเลยผู้กอง อ่าเลื่อนยศให้ด้วย <laughs> โอเคครับ
ครับ
โอเค นัดหน้าสามแต้ม โอเค ขอบคุณครับ
ลงมาเดิมมุมเดิมมา
พี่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 บุ๋มพี่บุ๋มอาชีพยังยังยังพี่บุ๋มเบ้าเบ้าเลยนะพี่บุ๋มก็ได้เดี๋ยวให้พี่บุ๋มพี่ขอพี่บุ๋มนะ
ดังๆนะ เรื่อยๆไม่ใช่เหรอมันมันมีมนต์ขลังตลอดนะเพราะฉะนั้น
ไม่เคยเข้าวง
เอาให้ดังๆหน่อยนะ หนึ่งสองสามลุยสานลุยสานลุยสาน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับมี มีอาชีพครับ เพราะว่าร้านอาหารและบ้านอีสานกงพเนียอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มอบอาชีพให้ลุยสานครับหนึ่งหมื่นบาทครับ <laughs>
อันนี้เป็นการอัดฉีดอัดฉีดจากร้านอาหารบ้านกงพะเนียงนะครับ อันนี้เป็นการบรรยากาศสดๆนะครับ เป็นการรับมอบจากโค้ชเติ้ลเรานะครับ ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่พี่บุ๋มครับพี่บุ๋มพี่บุ๋มครับ บุ๋มครับขอสัมภาษณ์หน่อยหนึงครับพี่บุ๋มครับพี่บุ๋มครับวันนี้ก็ อีกหนึ่งนัดที่พี่บุ๋มมาให้กำลังใจแม่ผมต้องขอภาพเป็นภาษาอีสานเพราะว่าพี่บุ๋มนี้มาจากร้านอาหารรีสอร์ทบ้านกงพะเนียงอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับครับ วันนี้มาเชียร์น้อง จริงน้องๆทำไปแค่หกประตูตอนนี้พี่บุ๋มมาให้มือเลยนะครับ วันนี้ลุยสารต่างกับปีแล้วยังไงครับพี่บุ๋มครับ
อืมของเรานะครับ ปีนี้มีการพัฒนามากขึ้นนะครับ อ่าระบบ อ่าทีมงานนะครับอ่าทำงานเป็นทีมกันมากขึ้นนะครับ มีระบบการจัดการการบริหารที่ดีนะครับ แล้วก็อ่าเยาวชนมีการพัฒนานะครับ รู้จัก อ่าคำว่าเป็นนักฟุตบอลอาชีพมากขึ้นนะครับ แล้วก็ของเรานี้ก็จะอ่าส่งเสริมขึ้นไปสู่สู่ชุดใหญ่ของอินทรีเพื่อนตำรวจนะครับ อ่าสำหรับปีนี้ผลงานเราก็ ดีมากๆนะครับ แล้วก็ขอฝากเชิญชวนแฟนบอลนะครับ เข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับ อ่าเราจะมีจุดมุ่งหมายอ่าแชมเปี้ยนลีก ต่อไปนะครับ ขอเชิญคนที่รัก อ่าทีมลูกอีสานนะครับ เข้ามาเชียร์เยอะแล้วก็ให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
และที่สำคัญนะครับต้องบอกกันว่านะครับไปบอกว่าเป็นแฟนลูกอีสานนะครับไปใช้บริการร้านอาหารรีสอร์ทบ้านกงเพียงอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนี่ลดไปเลย สิบ สิบพอไหมฮะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลยครับแม่วันนี้เสียสั่งลุยมาเองนะครับพี่บุ๋มของเรานะครับ ก็ไปใช้บริการได้นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจท่านใดที่ประสงค์จะมาให้กำลังใจอย่างนี้ที่สนามขอเชิญได้นะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับเหมือนพี่บุ๋มของเราคนนี้ครับนอกเหนือจากเมื่อก่อนนี้คือพี่บุ๋มเคยทำงานกับทางด้านของอุบลไทเกอร์มาก่อนนะครับ แล้ววันนี้ก็ยังมีหัวใจให้กับลูกอีสานของเราอยู่ครับ ปัจจุบันนี้ยังยังอยู่วงการฟุตบอลอยู่เรื่อยๆนะครับนะครับขอบคุณพี่บุ๋มมากครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ